สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้พี่มุกจะชวนทุกๆท่านนะคะมาชมการเปลี่ยนกระถางนะคะของต้น ยูโฟเบียเชิงเทียนนะคะ หรือ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ Euphorbia ingens นะคะ เขาเป็นไม้อวบน้ำนะคะ อยู่ในสกุลยูโฟเบีย แต่ด้วยลำต้นเขาอะรูปทรงที่เขาเป็นแท่งเป็นลำนะคะ จะมีความ คล้ายคลึงกับ คอนโดนางฟ้านะคะ หรือว่า Cereus heermannianus นะคะ ไม้หนามลักษณะเป็นไม้ลำที่หลายๆท่านคุ้นเคยนะคะ เจ้าต้นนี้ยูโฟเบียเชิงเทียนเนี่ย พอเขาได้ชื่อว่าเป็นยูโฟเบีย ลักษณะเด่นของยูโฟเบียก็คือมีน้ำยางสีขาวนะคะ ลำต้นของยูโฟเบียเชิงเทียนเนี่ย เขาจะมี3แฉกนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือตามชื่อค่ะ เขาชื่อยูโฟเบียเชิงเทียน เวลาเขาแตกหน่อ นะคะ เขาจะแตกกลางลำต้น แล้วก็ชี้สูงขึ้นไปบนฟ้า อันนี้คือพี่มุกปลูกเอาไว้ 3 ต้น รวมอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ เขาก็เหมือนเบียดกัน พี่มุกตัดยอดเขานะคะ พอตัดยอดเสร็จเขาแตกกอ ตอนนี้เขาก็เลยเบียดกันแน่น แล้วก็ดูเหมือนต้นเขาจะผอมๆหน่อย เหมือนแบบ ดินไม่พอน้ำไม่ค่อยพอนะคะ วันนี้ก็เลย จะมา แยกต้นเขานะคะ กระถางหนึ่งเนี่ยเขาก็มี3ต้น นะคะ 2กระถางก็รวม6ต้น วันนี้เราก็จะได้ ยูโฟเบียเชิงเทียนต้นใหม่ 6 กระถางนะคะ เราก็เลยจะชวนทุกๆท่านมาชมวิธีการเปลี่ยนกระถางไปด้วยกันเลย ทั้งหมดนี้คือทำเองคนเดียวเลยนะคะ สังเกตว่ากระถางเนี่ยเป็นกระถางปูนขนาดค่อนข้างใหญ่ และก็หนักนะคะ วิธีการก็คือเราหาลานกว้างๆค่ะ เป็นพื้นเรียบๆโล่งๆนะคะ แล้วเราก็ยกกระถางเนี่ยลงมาวางไว้ที่พื้น นะคะ เราคงไม่สามารถที่จะดึงต้นออกมาได้ นะนี่เดี๋ยวดู ก่อนที่เราจะทำการเอาต้นออกมาแล้วก็สังเกตดูว่าที่โคนมีต้นอะไรบ้างนี่พี่มุกก็เจอ มะพร้าวทะเลทราย1ต้น โอ้โหรากแน่นมากเลยอะ เราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะถอนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูก นี่โอ้โหโคนหนามาก เห็นไหมมะพร้าวทะเลทรายเขามีอยู่ทุกที่ค่ะ เราก็เก็บเอาไว้ก่อน นะคะ ส่วนพวกเจ้าต้นเล็กๆบางอันก็ ถ้าเล็กมากก็คงไม่ไหว แต่ถ้าใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะเก็บนี่ค่ะ วิธีการก็คือเอียงกระถางลงไปที่พื้นเลยนะคะ แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมา คือเราจะพยายามไม่ทุบกระถางเขานะคะ เพราะเราจะเอามาใช้อีก แล้วเนี่ยค่ะ เราก็กลิ้งเข้าไปกันมา แต่ว่าการกลิ้งทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องสังเกตแน่ใจแล้วว่ากิ่งก้านเขาเนี่ยไม่ ยืดยาว แล้วก็จะทำให้กิ่งก้านเขาหักนะคะ อันนี้กิ่งเขาลู่ขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากลิ้งเป็นลักษณะวงกลมเนี่ย ก็จะไม่อันตรายต่อกิ่งเขานะคะ เนี่ยกลิ้งแล้วก็เขย่าเขย่าก็ดึงออกมาได้เรียบร้อย ดินที่ใช้ปลูกตั้งแต่แรกก็คือเป็นดินร่วนปนทราย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะ แยกตัวง่ายนะคะ แล้วเขาก็หลุดออกมาง่าย และด้วยความที่ทรงกระถางเป็นทรง กรวยนะคะ ปากกว้างก้นแคบมันก็ดึงออกมาง่ายนิดหนึ่ง นะคะ คราวนี้เราก็ แยกต้นออกมาเลยค่ะ ดินเนี่ยเขาจะค่อนข้างง่ายเพราะเป็นดินร่วนปนทราย แล้วก็แยกออกมาทีละต้นเลย เราจะพยายาม ไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนนะคะ คือเราแยก เราก็จะไม่ไปยุ่งกับรากเขามาก เราแค่เนี่ยค่ะ ดึงที่เขาเกี่ยวข้องกันออกนะคะ แยกเป็นแต่ละต้นเลย อันนี้ก็คือได้3ต้น เดี๋ยวเราจะ ปลูกแยกกันนะคะ ส่วนดินที่ติดอยู่ที่รากเราก็จะไม่ไป แตะต้องเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำลงปลูกเลย เราถอนออกมาจากกระถางเนี่ย ประมาณไม่เกิน10นาที เดี๋ยวเราจะปลูกต่อ นะคะ เพื่อให้รากกระทบกระเทือนน้อยที่สุด เราจะไม่ทำการตัดแต่งรากใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าดินที่เราใช้เป็นดินที่ดีอยู่แล้วนะคะ มาถึงกระถางที่2 กระถางนี้ค่ะ มีเศรษฐีพันล้าน ต้นใหญ่สวยเชียว อันนี้ต้องเก็บแน่นอนนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขางามมากแล้วพอเขาได้แดดดีๆ ฟอร์มก็จะสวย กลีบเขาจะแข็ง ปลายใบเขาจะมีสีออก ชมพูม่วงๆนะคะ สวยน่ารักมาก อันนี้พี่มุกจะไม่หักต้นเขานะ จะถอนเอารากเข้ามาด้วย เพราะว่า พอเขาเลี้ยงนานๆเนี่ย ลำต้นเขาจะแข็ง และต้นเขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ถอนไม่ออกแล้วก็ เคาะเอาต้นยูโฟเบียออกมาก่อนค่ะ เนี่ยลองพยายามถอนดูเขาแน่นมากเลยนะ เราต้องจับที่ลำต้นเขาให้มั่นแล้วค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ใจเย็นๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องหลุดออกมา เพราะว่า ต้นยูโฟเบียทั้งกอนั่นนะคะ มันจะต้องออกมาจากกระถาง นี่เราก็กลิ้งกระถางไปด้วย แล้วเราก็ดึงไปด้วย นี่ต้นแรกออกมาแล้ว เห็นไหมฟอร์มก็สวยมาก เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ปลูกนะคะ ค่อยดึง นี่นะ พอดี หน่วยก้านดีค่ะ มีแรงดึง สบายๆนะคะ พี่มุกเป็นคน <laughs> แรงเยอะค่ะ ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึง แล้วก็ ชอบทำกิจกรรมนอกบ้านแบบนี้ค่ะ ก็ สบายๆนะคะ แต่ว่าหลายๆอย่างเราก็ต้องมีวิธีที่เราจะทำคนเดียวได้แล้ว สะดวกปลอดภัยแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ อย่างเช่นการเปลี่ยนกระถางเนี่ย ถ้าเรายกไม่ดียกผิดท่าเราก็อาจจะเป็นอันตรายบาดเจ็บกับร่างกายเรานะคะ เราก็ต้องหาวิธีช่วย อย่างเช่น อันนี้เขาเป็นกระถางใหญ่ต้นใหญ่มีหนาม เราไม่สามารถที่จะดึงเขาออกมาตรงๆได้ เราก็ต้องเอามานอนลงบนพื้นเรียบแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วค่อยๆดึงเขาออกมา ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันหนาม นะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็ลงมานอนอยู่ที่พื้นเรียบร้อยแหละ เราก็ทำการ แยกรากเขานะคะ ดินที่เราใช้นี่คือเป็นดินสูตรของที่บ้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ต่อได้เลย นะคะเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับรากเขาไม่จำเป็นต้องตัดแต่งราก นะคะ จับขึ้นไปทั้งก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกต่อได้เลยนี่แยกต้นเห็นไหมแต่ละต้นน่ะฟอร์มเขาก็สวยมากแล้วด้วยนะคะเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเขาเลย ปลูกต่อเลยพี่มุกก็เลย เลือกว่าเดี๋ยวจะ เอากระถางที่สวยงามปลูกเขาเลยเพื่อที่ว่าอีกหน่อยเพื่อเอาไปตั้งโชว์ที่ไหนก็ได้นะคะเราก็มีที่ตั้งเยอะแยะแล้วก็ ยกไปทั้งกระถางแบบนี้ได้เลย เราก็เลยจะไม่ใส่กระถางดำนะคะ นี่พอแยกออกมาเสร็จนะเราก็จับเขานอนไว้อย่างนี้ก่อน นะคะ เนี่ยเราหาลานที่กว้างๆเราก็จะสะดวกและระหว่างทำเนี่ยเชื่อไหมว่าสมาชิกก็นอนล้อมๆอยู่ค่ะสมาชิกสุนัขนะคะเขาก็จะนอนมองอยู่ห่างๆมีระยะนิดหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวเราเอามาเรียงกัน เราได้ทั้งหมด6กอแล้วก็มีเศรษฐีพันล้านอีก3ต้นใหญ่ๆนะแล้วก็มีต้นย่อมๆติดมานี่ค่ะ6ต้นเห็นไหมว่าแต่ละต้นฟอร์มสวย แล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือปลูกต่อแล้วก็สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมกระถางนี่ค่ะกระถางพี่ก็ใช้กระถางแบบเดิมนะเป็นกระถางปูน นะคะทรง กรวยก้นเล็กนะคะปากกว้าง สะดวกเวลาย้ายกระถางนะคะดึงออกง่าย นี่นะคะเป็นกระถางปูนค่อนข้างหนักนะคะแต่ว่าเวลาเอาไปวาง ที่ไหนมันก็จะสวยเก๋นะคะเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะกระถางปูนนิดนึงนะคะก็จะดูเก่าเวลาเขาเก่าเขาก็ยังดูสวยค่ะพี่มุกก็เลยชอบ นะคะ เดี๋ยวเราก็สูตรเดิมนะคะรองก้นกระถาง ด้วยกาบมะพร้าวสับแล้วก็ใส่เป็นดินปนทรายแล้วก็ พี่มุกผสมกาบมะพร้าวสับเป็นในดินนิดหน่อยด้วยนะคะตอนปลูกสำหรับต้นนี้เพราะว่า รากเขาจะได้เดินดีนะคะเจ้า Euphorbia เนี่ยดินปลูกง่ายมากเลยดินธรรมดาก็ได้ดินสวนธรรมดาก็ได้นะคะ ถ้าเขามีรากแล้วเนี่ยใช้ดินอะไรปลูกก็ได้ค่ะ ช่วงแรกก็แค่ระวังไม่ให้ชื้นมากที่ต้นลำต้นจะเน่าเท่านั้นเองแต่พอถ้าเขามีรากเดินดีแล้วเนี่ยใช้ดินอะไรก็ได้แค่อย่าให้ดินอัดแน่นกัน มากเกินไปนะคะนี่พี่มุกก็รองก้นกระถาง ด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะแล้วก็ซื้อมาเป็นกระสอบใหญ่ๆเลยค่ะ80 บาท กระสอบเบิ่มเลยใช้ได้นานดีนะคะก็ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรค่ะขายดินขายปุ๋ยเนี่ยเขาก็จะมี นะคะก็ซื้อมาไว้ ใช้รองก้นกระถางใช้ผสมดินใช้ โรยหน้าดินก็ยังได้นะคะนี่กระถางน้อยสีส้มนั่นพี่มุกจะเอามาปลูกเศรษฐีพันล้านที่เมื่อกี้เรา ถอนออกมาจากกระถางนั่นน่ะนะคะ ไหนๆทำแล้วก็ทำไปด้วยกันพร้อมกันเลยตรงนี้ ระเบียงบ้านเลอะทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราก็เก็บทีเดียว ค่ะหลังจากที่ รองก้นเสร็จด้วยกระถางนี้ก็เป็นดิน ดินอันนี้ก็มีดินถุงนะคะผสมทรายพี่มุกใส่ปุ๋ยคอกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับ ลงไปนะคะ ปุ๋ยคอกจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้นไม้ของเรามีรากแล้วนะคะถ้ายังไม่มีรากไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์นะคะเพราะว่าจะทำให้ผิวลำต้น เกิดการติดเชื้อแล้วก็เน่าได้นะคะถ้าเกิดแผลเขายังไม่แห้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้นพวกนี้มีรากสมบูรณ์แล้วพี่มุกก็เลยผสม ปุ๋ยมูลสัตว์ไปนิดหน่อยนะคะ สำหรับยูโฟเบียนี่ศัตรูพืชน้อยมากค่ะแทบจะไม่มีเลยข้อดีของยูโฟเบียนะคะ แล้วก็ทรงสวยด้วยใครที่ปลูกคอนโดนางฟ้าแล้วประสบปัญหาเพลี้ยหอยเยอะ แมลงศัตรูพืชเยอะนะคะหันมาปลูกยูโฟเบียเชิงเทียนนะคะรูปทรงเขาสวยงามฟอร์มเขาก็สวยที่เขาชื่อว่ายูโฟเบียเชิงเทียนเนี่ย ก็เพราะว่าลำต้นเขาค่ะแตกกิ่งก้าน กลาง ลำต้นเลยนะคะแล้วก็ เป็นทรงพุ่มคล้ายๆเชิงเทียนเลยนะคะอย่างที่ขึ้นภาพไปให้ดูนี่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ยหลายๆท่าน มองไม่ออกด้วยซ้ำว่าอ๋ออันนี้คือยูโฟเบียนะคิดว่าเป็นกระบองเพชร คอนโดนางฟ้าเสียด้วยซ้ำนะคะ แต่ลักษณะของเขาอะที่สังเกตได้ง่ายก็คือลำต้นเขามี3แฉก นะคะ แต่เขาก็มีหนามเหมือนกระบองเพชรทั่วไปนะคะหนามเขาจะเป็นสีออกสีเงินเงินนะคะที่ ตลอดแนวสัน ของลำต้นนะคะ เป็นสีเทาเงิน2แฉกหนามจะสั้นและแข็งมากนะคะ หนามแหลมคมมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อันนี้เนี่ยเลี้ยงไว้ในกระถางซึ่งต้นเขาเบียดกันนะคะไม่ค่อยจะสมบูรณ์ต้นเขาก็เลยดูผอมๆเดี๋ยวพอเปลี่ยนกระถางปลูกไปสักพักลำต้นเขาอวบเขาจะเขียวแล้วก็ลำต้นเขาจะหนาสวยค่ะ เป็นอีกหนึ่งต้นที่พี่มุกชอบ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตง่ายดูแลง่ายแล้วก็มีความสวยงามนะคะเขามีดอกนะคะดอกเขาก็เล็กๆสีออกเหลืองๆนะคะ เป็น กลีบแข็งๆสีเหลืองอ่อนๆเวลาออกดอกเขาจะออก ตรงที่ จุดที่เป็น ตุ่มหนามเขานะคะ ออกตลอดแนวลำต้นเลยสีเหลืองๆเล็กๆน่ารักนะคะ นะคะที่ขึ้นภาพให้ดูนี้นะคะ เวลาเขาออกเยอะๆเต็มต้นตลอดแนวก็สวยน่ารักไปอีกแบบนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับพวกคอนโดนางฟ้าคอนโดนางฟ้าก็จะดอกใหญ่ๆตุ้มๆออกมาทีเดียวเลยนะคะก็เป็นลักษณะของแต่ละสายพันธุ์ไปก็เลือกปลูกแล้วแต่ชอบค่ะอันนี้คั่นเวลา จับเจ้าเศรษฐีพันล้านมาลงกระถางก่อนนะคะที่ถอนไปเมื่อกี้พอดีอยู่ตรงนี้ ปลูกไปได้3กระถางแล้วก่อนที่จะปลูกต่อ นี่นะพี่มุกจะปลูกรวมกันเขาอย่างนี้เลยเนี่ยฟอร์มก็สวยมาก แล้วเวลาเลี้ยงแบบถ้าเลี้ยงแดดดีๆแล้วทิ้งให้เขาอายุเยอะๆลำต้นเขาจะแข็ง ค่ะ เศรษฐีพันล้านนี่เป็นตระกูลคาลันโชนะคะกุหลาบหิน ถือว่าเป็นไม้มหัศจรรย์เลยนะคะคือ ลักษณะเขาจะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราค่ะ เลี้ยงแดดน้อยต้นเขาก็จะอ่อนๆนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสีเขียวๆนะคะเลี้ยงแดดแรงๆลำต้นเขาก็จะแข็งใบก็จะมีสีสันนะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมใบอวบหนาอย่างเงี้ยค่ะ นี่พี่มุกก็เอาลงกระถาง3ต้นรวมกันเลย กะให้เขาเป็นกอเลย เสร็จแล้วก็กลับมาปลูกต่อค่ะ คือทำก็ทำให้เสร็จทีเดียวเลยนะพี่มุกก็แบบหลังจากรื้อเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอปลูกเสร็จทุกๆอย่างต้องกลับมาสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะระเบียงนี้ที่เราปลูกแล้วก็ จะเคลียร์นะคะแล้วเราก็จะได้ ยูโฟเบียเชิงเทียนใหม่6ต้นค่ะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ ดินที่ใส่ด้านบนนี้จะเป็น ดินถุงนะคะดินร่วนผสมทราย แล้วก็โปะลงไปเลยค่ะเพราะด้านล่างเราเป็นดินผสมปุ๋ยไปแล้วนะคะ แล้วก็พยายามวางต้นให้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ใส่ดินรอบๆประคองให้ต้นทรงตัวได้ดีนะคะ เวลารดน้ำ อย่าให้ต้นโยกเอ็นนะคะ ให้เขาทรงตัวอยู่แบบนี้ได้ดีเดี๋ยวพอรากเขาเดินเนี่ย คราวนี้ก็จะสวยงามแหละ นี่ค่ะเราจะปลูกไปจนหมดเลย6ต้นต้นสุดท้ายแล้วค่ะ สังเกตว่าแต่ละต้นเนี่ยรากเขาจะค่อนข้างเยอะ ฟูใช่นะคะอันนี้คืออยู่ในกระถางเนี่ยค่อนข้างนานแหละ นี่แล้วก็กรอบเอาดินที่เหลือค่ะใช้ได้หมดนะคะเพราะดินพวกนี้เป็นดินที่เราผสมเอง ใช้เองในบ้านนะคะเราเก็บใช้หมดเดี๋ยวตรงส่วนเป็นหินนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาโรยด้านบนนะคะเราไม่ทิ้งนะคะ นี่ปลูกเสร็จเห็นไหมประคองให้ต้นอยู่ตรงกลางแล้วก็ มั่นคงอันนี้คือเจ้า กุหลาบหินนะคะเสร็จแล้วเราก็เคลียร์พื้นที่ค่ะอย่างรวดเร็ว พี่มุกเป็นคนชอบแบบปลูกอะไรทำอะไรเสร็จก็คือ ตรงนั้นต้องสะอาดเหมือนเดิมนะคะไม่ใช่ <laughs> ปลูกเสร็จได้ต้นไม้มา 5-6 กระถางแต่ตรงนั้น เละเทะเหมือนเกิดสงครามอย่างนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็กวาดเก็บให้เรียบร้อยนี่แล้วก็กวาดใส่กระมังเราไป นี่นะคะทั้งดินเศษดินเศษหินนะคะพวกนี้ใช้ได้หมดนะคะเราไม่ทิ้ง นี่ค่ะเห็นไหมกวาดเก็บอย่างรวดเร็วเรามีอุปกรณ์เราครบแล้วก็ทำเรียบร้อยทำอยู่คนเดียวนะคะวันๆก็เดินวนอยู่เนี้ยส่วนสมาชิกสุนัขเขาก็จะนอนมองอยู่ห่างๆนะคะ นี่พอเราเคลียร์พื้นที่เสร็จนี่ดินที่เมื่อกี้เรากวาดเคลียร์มีเศษหินแล้วก็มาโรยด้านบน เวลาเราโรยแบบนี้พอเรารดน้ำอ่ะ ดินเขาก็จะลงไปอยู่ข้างล่างหินก็จะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ หินก็ช่วยประคองต้นไปด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีหินเล็กๆโรยอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นหินเก่าเราก็ไม่ทิ้งค่ะเราก็เอามาใช้ เห็นไหมคะที่เราเคาะออกมาจากกระถางเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็เอากลับมาปลูก เอามาใส่ด้านบนของกระถางนะคะ ใช้ให้หมดค่ะที่เราเทออกมาก็เก็บใช้ได้หมดทุกอย่างนะคะทุกอย่างเราไม่ทิ้งให้เสียของนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มาโรยด้านบนเพื่อประคองต้น เรียบร้อยครบทุกต้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะหินเขาก็จะอยู่ด้านบน แล้วเราก็โรยเพิ่มด้วยกรวดแม่น้ำนะคะอันนี้เราใช้เป็นแบบเล็กๆนะคะพอดีเรามีแบบนี้อยู่ใกล้มือเราก็ใช้แบบนี้ โรยด้านบนเพื่อประคองต้นให้เขาตั้งตรงนะคะเวลารดน้ำแล้วต้นเขาจะไม่เอ็น หรือล้มนะคะนี่ค่ะ นี่เราก็ใช้กระถางน้อยนะคะตักแล้วก็โรยไปค่ะ ให้ครบทุกอัน นี่ การที่เราปลูกแบบ ย้ายกระถางแบบนี้นะคะเราไม่ทำให้รากกระทบกระเทือนเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะรดน้ำได้เลยนะคะแล้วก็ออกแดดได้ตามปกติเลย สามารถปลูกต่อเป็นปกติได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ไป รบกวนระบบรากเขานะคะแล้วเราก็ แยกเขาออกมาไม่เกิน10นาทีแล้วเราก็ปลูกต่อเข้าไปนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะรดน้ำให้ดูเลย รดน้ำหนแรกเราก็รดให้ชุ่มเลยนะคะ เปิดน้ำสายยางก็ได้ค่ะหรือใช้น้ำเป็นน้ำฝักบัวรดก็ได้แต่พี่มุกใช้เป็นน้ำสายยาง เปิดให้เบาๆหน่อยนึงนะคะแล้วเราก็ค่อยๆรด ให้น้ำไหลผ่านลงไปก่อนขั้นแรกค่ะอย่าเพิ่งเปิดน้ำแรงเดี๋ยวดินจะกระเด็นแล้วต้นเขาจะล้มนะคะให้ น้ำเนี่ยซึมผ่านดินไปก่อนแล้วก็ รอจนกว่าเราจะมั่นใจว่าน้ำเนี่ยชุ่มทั้งกระถางแล้วนะคะซึมผ่านก้นกระถาง นะคะแล้วก็ ดินเนี่ยก็จะ แน่นขึ้นนะคะประคองต้นไม่ให้โยกหรือเอ็นนะคะแล้วก็ ก้อนหินด้านบน กรวดที่เราโรยเนี่ยก็จะช่วยประคองต้นนะคะ เนี่ยแล้วก็รดเบาๆทีละนิดๆใจเย็นๆนะคะรดน้ำช่วงแรกถ้าเกิดฉีดแรงๆเลยเนี่ยดินกระเด็นกระดอนนะคะนี้ เลอะเทอะเลยค่ะเนี่ยเปิดน้ำเบาๆค่อยๆหยด ผ่านลำต้นลงไปซึมไปที่รากนะคะแบบนี้เราก็สามารถที่จะวางตากแดดแล้วก็ เลี้ยงตามปกติได้เลยนะคะเขาก็สามารถเจริญเติบโตต่อได้เลยนี่อันนี้พี่มุกจะเร่งน้ำให้แรงขึ้นแหละเพราะว่าน้ำเริ่มชุ่มกระถาง เราก็ฉีดเป็นฝอยๆแบบนี้เลยนะคะรดไปด้วยล้างลำต้นไปด้วย รดหน้าดินไปด้วยนี่ค่ะชุ่มเลยนะคะวางตากแดดได้เลย นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะที่ ติดตามชมนะคะการเปลี่ยนกระถางยูโฟเบียเชิงเทียนหรือว่า Euphorbia ingens นะคะไม้หนามนะคะน่าสนใจอีกหนึ่งต้นนะคะซึ่งมีทรงรูปร่างแล้วก็ฟอร์มที่สวยงามนะคะมีดอกเล็กๆน่ารักนะคะต้นโตเนี่ยทรงเขาจะเป็นเหมือนเชิงเทียนตามชื่อเขาเลยนะคะ นี่เรารดน้ำเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยว ไว้มีแรงค่อยมาย้ายนะคะนี่เห็นไหมว่ามะพร้าวทะเลทรายต้นน้อยๆที่เมื่อสักครู่นี้พี่มุกก็ปลูกก็มาวางไว้นี่ก่อนนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะเป็น เพจที่ มีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากคลิปใน YouTube นะคะ ก็ฝากไปกดไลค์เพจหรือ Follow ก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนทำคลิปก็ยังต้องการกำลังใจเช่นเคยนะคะ นี่คือเศรษฐีพันล้าน นี่เห็นไหมคะ มะพร้าวทะเลทรายได้มะพร้าวทะเลทรายเพิ่ม1ต้นนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมและอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอให้ปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ